อ้าวอะไรนี่พี่เอไม่เปิดอ่ะ
ไม่อันนี้โทรศัพท์ร้าน
อ๋ออยู่นู่น สีทะลุกระสอบมากคริสต์มาส ดูสิ บอกเลยป้ายนี้สวยทุกงานนะคะที่เอามาว้าวลงเมื่อกี้เลยพี่จ๋า สี่พันห้าร้อย รีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะคะ มาชมกันนะพี่ๆใครจะพิมพ์มาน้อยนะคะมาสิบกว่าลูกนะ ยอดจองก็น่าจะประมาณ สามสี่ ลูกแล้วนะคะตอนนี้ โอ้ยสวยเว้ย
มาตอนแรก
ตัวแรกก็แบบ
เป็นไง
หิวเลยอะเบาหวานขึ้นเลย เค้ก ใครอยากรับรีวิวรีบพิมพ์มาก่อนเลยนะคะโอ้ยน่ารักมีทุกไซส์เลยโอ้ยตัวนี้สวยมากเลยอะ อันนี้มัน อันนี้งานแบบสวยมากเป็นงานไหมพรมนะคะ สี่พันห้าร้อย นะคุณพี่เป็นงานเบอร์หนึ่งนะคะ
อืมตัวนี้
โอ้โห วิบวับวิบวับเลย ฮัลโหลค่ะ เรื่องอะไรจ๊ะพี่
อืมตัวนี้หมาน้อยน่ารัก
อ่ะเลยมาอีก เลยมณฑลอีสานมาพี่ดูซ้ายมือมันมีร้านหมูกระทะ หมูกระทะเนียนหมูกระทะติดกับมณฑลอีสานเลี้ยวมาตรงนั้นเลย ติดกับมณฑลน่ะอ่าร้านหมูกระทะอ่ะ พี่ดูซ้ายมือดิพี่ดูซ้ายมือติดกับมณฑลอีสานอ่ะมันจะมีหมูกระทะป้าย ผ้าใบเขียวๆใหญ่ๆเลย
อันนี้เป็น Star Wars นะครับ Star Wars อืม
เนียนหมูกระทะอ่ะ
ป้าย Star Wars เลย
เออพี่เลี้ยวตรงหมูกระทะเลย แล้วตรงไม้สุดอยู่ขวามือมน เนียนหมูกระทะ เลยมณฑลอีสานมาพี่เห็นไหมข้างหน้าพี่ดูข้างหน้ามันจะมีเอ่อป้ายเขียวๆหมูกระทะเนียนหมูกระทะ เข้ามาตรงนั้นเลยตรงไม้สุดอยู่ขวามือโกดังอยู่ขวามือ โอเคโอเคพี่เข้าไม้สุดเลยโกดังอยู่ขวามือ จ้าจ้าจ้า โอ้โหแปดมิติเลยดู
แขนขามาครบ
มาทั้งแขนมาทั้งขา งานสีค่อนข้างสดเลยคุณพี่เบอร์หนึ่งเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียเขาจะน้อยนะคะ คือง่ายๆพี่ๆขายได้ทั้งกระสอบอะไม่ต้องแบบทิ้งอะไรอย่างงี้นะดูดิดูความวิ้งดูความวับ โอ้ย ดูดิดูลุงซานต้าลุงซานต้าปักมาเลยอะ เพชรเพชรอีก มีทั้งซิปทั้งสวมนะคะพี่ อืม เหมียวเหมียว
อย่าเสียงดัง
กระสอบสี่สิบห้าโลค่ะประมาณร้อยตัวบวกลบนะคะ
เสียงดังไม่ได้นะสามตัวนะวิ่งมานะเหมียวเหมียว
เฮ้ยดูดิ กวางตัวนี้ไซส์ S นะคะนี่ใครใส่ได้เลยนี่ไซส์ใครเลยนะมีตั้งแต่เล็กถึงอวบนะคะ
อืมเพนกวิน
อุ้ย สี่พันห้า ใครรับรีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะคะ ลดมากได้ยินไหมอันนี้มีเสียงด้วย เนี่ย โอ้โหลดจริงๆ
คุณลุงซันต้า
มีน้อยนะคะงานไหนมีน้อยพี่ๆโอนได้รีบโอนนะคะ โอ้โห โคตรสวยเลยตัวนี้ นี่ป่าวะนี่
หลงไปไหนแล้วนี่ลูกค้า
โอ้โห ดูเป็นกั๊กแล้วแบบปักปักอะ ตัวนี้ก็ปักปัก เนี่ยเบอร์หนึ่งอะมันจะค่อนข้างเป็นแบบนี้เลย ค่อนข้างสวยเลย เนี่ยดูดิโอ้โห
อืม
อันนี้เขาเรียกงานทอป่ะเนี่ยที่เขาทำราคาได้อะ ไม่มีแกะแบ่งนะคะเราจะยกกระสอบอย่างเดียวของมาน้อยนะคุณพี่
เป็นหมีหมีน้อย
ไงเห็นหมีเลย
หมีเลย
<laughs> เห็นหมีกันเลยทีเดียว โอ้โหดูดิ สวยมาก อันนี้มาเป็นเดทเลยมีหมวกด้วย ลูกค้าไป ตรงไหนนี่
ลูกค้าหลงไปไหนแล้วเนี่ย
แนะนำนิดนึงนะคุณพี่ใครเอาไปซักรีดนะบอกเลยทำราคาได้โคตรดีนะคะ ใช่งานสวยทุกตัวเลยเนี่ยใครเห็นตัวเปื้อนไม่กี่ตัวเองไม่มีแกะแบ่งขายนะคะ สี่พันห้าร้อย บาทใครรับรีวิวส่งให้ฟรีนะคะ อุ้ย สวยเลยลุงซันต้า
ต้า
กระสอบ สี่สิบห้า โลค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อย ตัวบวกลบคุณพี่รีวิวแค่ส่งให้ฟรีนะคะ มาน้อยรีบได้รีบนะ สวัสดีค่ะ เลยแน่เลย
เห็นแต่ในเฟซ ก็เห็นตัวจริงแล้ว
เออ อย่าหนีหนูนะ
พอเห็นตัวจริงแล้วอยากกลับบ้านเลยใช่ไหม
เออ
อืมตัวนี้
พวกผ้าไอ้นั่น
โอ้ยลุงซันต้าก็มาเยอะเด้อ ใครรับรีวิวรีบพิมพ์รับรีวิวมานะคะ ขอให้พร้อมโอนนิดนึงรีวิวนะคะ ดูดิ น่ารักมากเลยอะ detail เขาเก๋มากนะคะ ดูงานไหนดีจ๊ะ
อืมเพชร
โอ้โห หมีหลายตัวเลย รับรีวิวได้เลยจ้า คุณน้องลบสมาย รบกวนทักแชทพี่นิดหนึ่งนะคะ ที่เหลือขอเป็นกระสอบใหม่นะคุณพี่งานเลิศแบบนี้มาสิบเท่าไหร่ลูกเอง สิบสามลูกรวมรีวิว ตอนนี้น่าจะเหลือไม่ถึงสิบแล้วนะคะ ใครจะสั่งรีบสั่ง ใครโอนเลยส่งวันนี้เลยนะคะ เอาไปซักเอาไปรีดนิดนึงนะ บอกเลยเลิศงานขายดีทำให้มูลค่าสินค้าเราเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
สวยมาก
ชีฟองไม่มีมีแต่รวมผ้า รวมผ้าค่ะ มีเหรอเดทเหรอคะ อ๋อใช่ เบอร์หนึ่งสี่พันห้าเบอร์สองสาม สี่สิบห้าโลเท่ากัน ประมาณร้อยสามสิบบวกลบ เอาเบอร์หนึ่งก็สวย
อันนี้มาทั้งหมวกเลยนะ
เบอร์สองก็ลงมาหน่อย แป๊บนึงนะพี่จะหมดละ
ลูกค้าอะไร
เดท
ดอกไม้อ่ะ
เอาป้ายอะไรดีพี่ดูราคาเท่าไหร่ดี ฮะ
<laughs>
ฮะ
ไม่เดี๋ยวไปกับผมก็ได้เดี๋ยวผมพาไปดู
เนี่ยเดี๋ยวไปกับพี่เขาเดี๋ยวพาไปดูจ้ะ
ใช่
มีซิมบ้ากับดอกไม้สี่พันห้าอยู่โกดังนู้น ดูความปัก ความปักความเลิศความหรูความอลังการซิมบ้าสี่พันห้าซิมบ้า oversize แต่ดอกไม้อวบ ดูค่ะ แปดมิติเลยนี่ โอ้ยเดทติดเดทมาน่ารักมากคุณพี่จ๋าไม่มีเดทล้วนนะนี่ ดูความเบอร์หนึ่งความเบอร์หนึ่งจะประมาณนี้นะคะสี่สิบ สี่พันห้ากระสอบสี่สิบห้าโลค่ะคุณพี่ประมาณร้อยตัวบวกลบนะคะ ตัวนี้อารมณ์เหมือนงานทออะ สวยมากนะคะ ดูตัวนี้ เดี๋ยวถอยออกมานิดนึงเนาะ ใครอยากสั่งรีบสั่งเลยเป็นงานเบอร์หนึ่งนะคะป้ายซิมบ้านะคุณพี่จ๋า ดูดิเห็นนะมีเสียงด้วย เอาไปซักรีดนะพี่มันจะดูใหม่แล้วเพิ่มมูลค่าให้พี่ได้นะคะ เวลาเราขายของมือสองเนาะ ใครมีความรู้มีเทคนิคอะไรก็แบ่งปันกันได้นะคะ นี่ เนี่ยบางตัวก็มีลายน้อยนะ ไปแยกทำราคาได้นะพวกงานทองงานลายเยอะๆนะคะพี่ดูดิน่ารักมาก โอ้โห เป็นไงความเบอร์หนึ่ง เนี่ยอันนี้ก็ลงแบบงานทอนะคุณพี่ใครสนใจสั่งได้นะคะเหลือไม่เยอะแล้วนะจ๊ะคริสต์มาส ต้นทุนนะประมาณสี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะคะรับหนึ่งกระสอบทักแชทเลยค่ะ ถ้าพี่ไปขายเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบคนก็ซื้อเพราะงานดีนะคะ โอ้โหดูดิ เนี่ยงานค่อนข้างดีเลยเขาปักปักปักแบบนี้คุณพี่แล้วเบอร์หนึ่งเปื้อนเสียเขาจะน้อยนะคะเปอร์เซ็นต์เสียน้อยมากนะ ดูดิดูความใหม่ค่ะคุณพี่ ดูความใหม่ใครให้ดูใกล้ๆเลยนะใครจะสั่งทักแชทเลยนะ เนี่ยบางตัวก็เป็นกั๊กนะคะ โอ้ยลุงซานต้ามาแบบแปดมิติเลยคุณพี่ ปักปักเลื่อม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 ดูค่ะ งานเลิศนะเนี่ยบอกเลยงานเลิศนะคะ นี่ มาอุ้ยเตะก้อย มาเป็นตัวเลยอ่ะใครจะสั่งรีบสั่งนะคะพี่คิดดูต้นทุนสี่สิบห้าบาทตีไปห้าสิบบาทขายร้อยห้าสิบอ่ะกำไรตัวละร้อยอ่ะกระสอบหนึ่งมีประมาณร้อยตัว กำไรหมื่นหนึ่งซื้อสี่พันห้ากำไรหมื่นหนึ่งนะคะคุ้มไหมคิดดู เราไม่นับกับบางตัวที่ว่า ทำราคาได้สูงกว่านั้นนะเพราะว่าบางตัวมันแบบเป็นงานทองงานอะไรลูกค้าก็จะขายได้แบบสองร้อย สองร้อยห้าสิบเนาะเรานับแค่ตัวละร้อยห้าสิบก็พอนะคุณพี่ เอาไม่ดับอ่ะ เอาไปซักรีดนะให้แบบเออใหม่ๆหน่อยนะขายร้อยห้าสิบสบายนะพี่นะ อุ้ยดูดิคุณนายคุณหนูมากเลยตัวเนี้ย อะไรนี่ ซักด้วยน้ำส้มสายชูคราบเหลืองจะหลุดแถมยังดึงสีให้เด่นอีกด้วยแต่เคยทำกับยีนนะคะงานอื่นยังไม่เคยทำเห็นปะบางคนมีเทคนิคอะไรก็แนะนำกันได้นะพี่ได้บุญด้วยนะเราบอกเลยนะคะได้บุญด้วยนะคุณพี่แนะนำเพื่อนร่วมอาชีพเนาะ ไม่ควรกักไม่ควรอะไรนะใครว่ามีเคล็ดลับมีอะไรนะแนะนำกันดีกว่านะดูดิปัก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 เหมือนเวลาใครขายของอะใครบอกลูกค้าตรงๆนะเวลามีงานอะไรเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีทุกเกรดอยู่แล้วพี่ มากน้อยอ่ะมันจะแล้วแต่เกรดกระสอบนะคะขึ้นชื่อว่าเสื้อผ้ามือสองอ่ะพี่ราคาหมื่นกว่าก็มีนะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียนะคะ แต่อยู่ที่ว่าคนขายเขาจะบอกลูกค้าหรือไม่บอกนะแต่เราบอกดีกว่านะพี่นะ บางคนเขาเป็นมือใหม่อ่ะสงสารเขานะ ดูค่ะ เราก็แนะนำเขาเอาไปซักเอาไปรีดเอาไปแยกทำราคาอะไรอย่างนี้นะ รู้อะไรก็บอกเท่าที่รู้นะคะ ว่าเสื้อผ้ามือสองมันอาจจะงานเหมือนกันแต่หลายราคาพี่คิดดูว่า ทำไมถึงหลายราคาเพราะว่าเกรดไงเกรดผ้า ความสวยความใหม่ของผ้าตามราคานะคะเสื้อผ้ามือสองนะ อันไหนเบอร์หนึ่งใครก็จะแจ้งเลยว่าเบอร์หนึ่งนะ แต่เบอร์สองกล่องโกดังใครอ่ะพี่ไม่ได้ขี้เหร่ไม่ได้เป็นสองรองใครนะ ดูกระดุมก็น่ารักนะนี่ ดูดิ ขนาดสีดำนะ สีดำ บางคนชอบสีดำนะคะ ไปแยกทำราคาคุณพี่พวกเนี้ย เสื้อผ้ามือสองเนี่ยต้องทำความรู้จักทำความเข้าใจกับเขานะ แล้วจะอยู่กับเขาได้นานนะคุณพี่นะ บางคนนะ ขายเสื้อผ้ามือสองอะซื้อบ้านซื้อรถส่งลูกเรียนจนจบนะ ขายเป็นสิบปียี่สิบปีนะ บางคนอุ้ยติดของเด็กมาตัวหนึ่ง เวลาติดมาตัวหนึ่งอย่างเงี้ยอย่าไปซีเรียสนะ มันน่ารักมันขายได้นะพี่นะ แล้วจะบอกติดของเด็กมาคือของเด็กแพงมาก หกพันห้าร้อย เมื่อวานรีวิวไปวันนี้หมดแล้วนะคะ <laughs> เลิศมากจริง อุ้ย ตัวสุดท้าย โคตรเลิศแปดมิติ ทะลุจอเลยคุณพี่เนี่ยอย่างเงี้ยคือหัวผ้าคุณพี่ไปแยกทำราคานะคะ บางทีตอบแชทช้าอะไรต้องขออภัยด้วยนะคะ เพจแค่มีเพจเดียวโกดังผ้าสายสองนะคะ คุณพี่ดูดิ โกดังผ้าสายสองนะคะ อยู่พุทธมณฑลสายสองมีเพจเดียวสาขาเดียวนะคะ น่ารัก แคปหน้าจอเลย ใครอยากจะสั่งมาเร็วหมดเร็วนะคะ คริสต์มาสแค่ขายเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์สองแค่ขายอยู่ สามพันเก้าร้อย นะคุณพี่ ใครสนใจทักแชทเลย ป้ายนี้ป้ายซิมบ้า สี่พันห้าร้อย บาท ใช่คุณพี่สวยมากเลยพี่โชติกา สั่งได้เลยนะคะ มีสิบกว่าลูกนะ